Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
รับเติม ruby ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับผมโอเควันนี้เราไปอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมแล้วก็วันนี้เราจะมารีวิวครับผมเกียร์รองเท้าไอซ์สเก็ตนะครับผมซึ่งบอกได้ว่าเป็นเกียร์ที่ต้องแข่งแย่งมานะครับผมแล้วก็มีแค่ สามสิบ ชิ้นเท่านั้นนะครับผมในเซิร์ฟณตอนนี้นะครับผมซึ่งมันเป็นเกียร์ที่เข้ามาใหม่เลยนะครับผมเออแต่ต่อจากนี้ครับผมไม่รู้เดือนไหนมันจะมาอีกนะครับผมแต่ถือว่าเป็นของ rare ระดับติด ไอ ดี ไว้รับรองเจ๋งสุดๆไปเลยนะครับเป็นเกียร์ที่เป็นเกียร์ธาตุแสงครับทุกคนเกียร์ธาตุแสงนะครับผมมีลดแร่ครับผมมีพลังชีวิตแล้วมีต้าน skill ครับต้าน skill มาด้วยครับคือเกียร์นี่คือเกียร์ของ พี วี พี ของแท้เลยนะครับผมเออจริงๆไม่ต้องใช้กับ skill พัดก็ได้นะเออแต่แต่ผมอยากเอามาใส่ให้อนุบิสนะครับผมว่ามันจะป่วนขนาดไหนนะครับผมเพราะว่ามันมีอัตราเพิ่มการอัญเชิญบวกไปอีก สองจุดเจ็ด วินาทีสำหรับเกียร์ชิ้นนี้นะครับผมซึ่งค่าตรง skill พัดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันมีค่ามากค่าน้อยแล้วแต่สุ่มมานะครับโอเคก็เกียร์ชิ้นนี้ผมเลือกออฟซีเป็นอัตราหลบ skill นะครับเพราะว่าเราใส่ให้ตัวแทงนะเพราะฉะนั้นหลบกับต้านจะต้องเยอะเป็นพิเศษนะครับผมแล้วก็อนุบิสนั้น พีร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการใส่ก่อนผมใส่เป็นธนูคริสต์มาสนะครับเกียร์ของหายากเกียร์ดูดตังของแท้นะครับผมแล้วก็เป็นรองเท้าไอซ์สเก็ตนะฮะแล้วก็ตามด้วยนาฬิกาทนทานเรียวนะอันนี้ก็ของแท้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวหาคนนกขนนกฟินิกซ์แล้วมาอัพ skill พัดกันนะทุกคนอ่ะโอเค มาดูนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมอย่างที่บอกครับมันจะเพิ่มอัญเชิญ สองจุดเจ็ด วิแล้วตัว เจ้าตัวอนุบิสเนี่ยมันมีเรียกคนตายออกมาเพื่อโจมตีศัตรูก็คือยกเลิกภาวะอมตะนะครับผมห้าวินาทีท่านผมสำหรับ skill นี้นะฮะแล้วก็ skill อัญเชิญโลงศพฟาโลสองโลงนั่นเอง ที่แน่ๆมันอัญเชิญสองโลงแล้วมันเจ็ดวินาทีด้วยนะครับผมแล้วบวกกับของผมไปอีก สองจุดเจ็ด ก็เท่ากับว่ามันจะมีโลงตั้งอยู่ เก้าจุดเจ็ด วินาทีนะครับสำหรับอานุบิสตัวนี้นะครับเออเดี๋ยวเราไปลองดูกันหน่อยแล้วกันว่าโลงมันจะตั้งอยู่นานขนาดไหนนะแล้วก็ไปลอง พี วี พี กันด้วยนะใช้งานดีขนาดไหนในลีกตำนานของเรานะครับโอเคไปกันเลย stage หลักครับผมอย่างที่รู้ครับเราไปหาบอสนกกันนะครับผมเราไปตบบอสนกกันทุกคนเออเอาเป็นว่าเราไปดู skill ที่มันจะอยู่ได้นานขนาดไหนสำหรับโลงศพนะครับผมเราเน้นไปที่เกียร์ที่เราเนี่ยหามานะครับโอเคไปเลย จัดมาครับขอทีมหนึ่งครับทุกคนขอทีมหนึ่งแล้วก็เราเนี่ย ขออนุญาตนิดหนึ่งครับผมเอาออกไป เอาออกไป มาเหลืออนุบิสไว้ตัวเดียวเอ้ยไม่เหลือไว้ซึ่งเนี้ยเออเป็นทีมสามตัวนะครับผมเออเผื่อเวลาตอนเรารีวิวแล้วตัวไปคนดึงคนเรียกเราไปช่วยนี่จะได้แบบเออนะ เอ่อมีสามตัวไปนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้อันดับหนึ่งไงเออก็มีแต่เฉพาะเพื่อนเท่านั้นที่จะเรียกผมไปได้นะครับ มามาดูอนุบิสครับผมอนุบิสครับผมมาแล้วมาอนุบิสมาครับวิ่งมาเลยครับวิ่งปุ๊บปั๊บปั๊บฟุบฟับดูการสร้างโรงนี่วิ่งเร็วด้วยตัวนี้ตัววิ่งอย่างดีครับสร้างโรงโบ๊ะโอ้โหอยู่ครับสามสี่ ห้าหก เจ็ด เจ็ดจุดหนึ่ง เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดสี่ไอ้โรงแรกเนี่ยยังไม่ยังไม่แตกเลยนะทุกคนเห็นไหมโอ้โห คือแบบปล่อยตัวเดียวผมได้ร่างโคลนใช่ไหมเอ้ยไม่ได้ร่างโคลนได้ตัวหนึ่งแล้วเพื่อนเอาอนุบิสมาช่วยอีกตัวหนึ่ง <laughs> แล้วก็สรุปโอ้โหลงตั้งอยู่นานจัดเลยครับนี่ร่างโคลนมาแล้วคือปล่อยร่างโคลนปุ๊บแหลกทันทีครับมาครับตั้งโบเรียบร้อยตั้งโบไปครับแหมตั้งแทงอยู่นั่นแหละตั้งแทงขวางหน้าขวางตาอยู่นะครับผมเออดูดู นี่ สร้างโลงโปรเข้าไปสองอันครับแล้วก็ออกต่อยด้วยนะต่อยด้วยเออฟาโลต่อยด้วยนะเฮ้ยเป็นยังไงล่ะแจ่มบ้าวแจ่มเปล่าเจ๋งไหมถ้าเกิดเจ๋งก็กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะที่จะได้ทำคอนเทนต์รีวิวตัวต่างๆในเกม LINE Rangers ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับเออไปดูดูเห็นไหมแค่ปล่อยไม่กี่ตัวเท่านั้นเองนะครับนี่เป็นไงเจ๋งไหมเออดูซะก่อนดูซะก่อนเรียบร้อยครับ ตีป้อมแตกเฉยนะครับแทงตัวเดียวฮะ มาโอ้โหอนุบิสเก่งขึ้นเลยมีรถแร่มาด้วยนะเออเจ๋งมากครับผมไปเริ่มใหม่อีกสักหนึ่งครั้งก็แล้วกันนะทุกคนนะเออมาจัดไปมาลุย เดี๋ยวอนุบิสออกมาเลยชุบชาบอ่าร่างโคลนซะด้วยร่างโคลนซะด้วยมาถึงกับบาโบเป็นตัวที่แบบอืม ใครจะมองว่าแบบเอออาจจะไม่ดีนู่นนี่นั่นแต่ผมว่าเข้ากันดีนะกับเกียร์ชิ้นนี้ครับผมซึ่งอนุบิสผมมองว่าเป็นตัวป่วนนะคือประเด็นมันตีได้ด้วยแล้วมันเดินขยับไปข้างหน้าได้ด้วยนะสำหรับตัว summon ที่ summon ออกมาที่เป็นโลงศพแล้วมีฟาโรห์อยู่ข้างในที่มีมัมมี่อยู่ข้างในไม่ใช่ฟาโรห์ข้างในมีมัมมี่อยู่ข้างในนะฮะแล้วก็นี่เห็นไหมมันก็จะคอยต่อยต่อยแบบตอดตอดแล้วยิ่งโลงตั้งอยู่ได้นานก็ยิ่งจะปั่นป่วนได้นานขึ้นนะครับผมเออไอ้บาวล็อกมาแล้วเห็นไหม ก็เป็นอนุบิสแทงบาล็อกจ่าย damage บาล็อกตีให้นะครับผมตีเห็นไหมตีธรรมดาเฉยตีธรรมดาเฉยครับบาล็อกเฮ้ยแต่อนุบิสของผมก็แทงอยู่เนี่ยแหละยืนแทงสร้างโลงปั่นป่วนแต่มันก็เดินขยับขยับมาเรื่อยๆนะเห็นไหม โลงของเราเนี่ยมันก็ขยับขยับแล้วมันก็มีมัมมี่ต่อยเห็นไหมเออเป็นยังไงเรียบร้อยครับดีมากๆเลยนะผมว่าโอ้โหคุ้มค่าอยู่ที่ผมไปวิ่งมานะครับผมไปเล่น stage event มานะครับผมเกียร์ดีๆแบบนี้เป็นของ rare นะฮะมี สามสิบ ชิ้นเท่านั้นในเซิร์ฟนะครับผมณตอนนี้นะณตอนนี้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นเกียร์ในรอบแรกที่เข้ามาโอเคครับเดี๋ยวเราไปดู พี วี พี กันเลยแล้วกันจะไหวหรือเปล่าแค่นั้นเองจะไหวหรือเปล่าครับใน พี วี พี ครับ สาม สอง หนึ่ง action มาครับเรามาอยู่ในโหมด พี วี พี แล้วครับเดี๋ยวเราลองเอาไปตี พี วี พี ดูแล้วกันนะครับผมมันอาจจะเห็นอะไรไม่เยอะนะเพราะว่าเราเน้นรูปเกมที่แบบว่าให้เราชนะนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันนะครับผมก็ให้ช่วยกันสังเกตแล้วกันนะครับว่าสำหรับแล้วเนี่ยเจ้าตัวอนูบิสกับเกียร์ชิ้นนี้เป็นยังไงนะแต่ความรู้สึกผมในการตีน่าจะรู้นะครับผมไปเดี๋ยวไปลองกันครับปกติมันจะตียากตีง่ายยังไงมันน่าจะรู้นะครับผมทุกคนอ่ะโอเคครับผมมาแล้วจังหวะนี้ทางฝั่งนู้นเป็นอ่าผมขอแช่ก่อนเลยแล้วกันนะฮะแช่แช่ดักไว้ก่อนนะฮะอ่ะอนูบิสเน้นปล่อยอนูบิสเยอะๆนะการสร้างโลงศพอยู่ตรงกลางเห็นไหมฮะทุกคนมันเริ่มสร้างโลงศพเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมมาจัดไปครับอนูบิสครับมาโอ้โหแต่โลงศพก็แตกง่ายอยู่นะครับผมเพราะว่าทางฝั่งนู้น damage ก็แบบ damage จัดจ้านมากๆเลยนะครับโอเคเขาแช่มาแล้วจังหวะนี้เราก็ใช้เป็นอมตะไปนะครับผมก็ถือว่าไหลลื่นนะเพราะว่าเกียร์ชิ้นนี้มันได้เลือดนะครับผมได้เลือดได้ลดแร่แล้วได้ต้าน skill ด้วยเห็นไหมการสร้างโลงมันก็จะดูดีจะยืนนานขึ้นโลงมันจะก่อขึ้นนานไวขึ้นอะไรแบบนี้นะครับผมก่อขึ้นนานขึ้นนะครับผมคือตั้งไว้นานขึ้นนั่นเองนะครับโอ้โห จากความรู้สึกตีเกมแรกแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันมันมันดีนะมันดีมากๆเลยนะครับ เจอกับคนนี้ครับผม เอส เอส นะฮะเดี๋ยวเราลองไปตีกันดูกันแล้วกันอีกสักหนึ่งเกมเนาะสำหรับเจ้าตัวอาดูบิสตัวนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเกียร์ชิ้นนี้เกียร์ที่ผมรีวิวอยู่ตรงนี้ผมบอกเลยว่าจัดจ้านมากๆนะครับผมดีสุดๆไปเลยเอ้าเขามีตัวบินทุกคนผมลืมดูนะโอ้มีโอกาสแพ้สูงเลยครับเพราะว่าตัวบินตัวนี้มันมันมันสะท้อนไม่ตายนะหมายถึงพีชีพไม่ได้นะเออเห็นไหมโอ้โหโอกาสผมแพ้สูงมากโอกาสผมแพ้กดกดกดอันนี้ไปก่อนแล้วกันอ้าวโดนแช่ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรครับโอ้โหโอกาสโดนเหลาป้อมครับเรียบร้อยฮะผมโดนเหลาป้อมทุกคนมาครับมาดูอีกเกมหนึ่งแล้วกันเนาะอ่าเจอคนนี้ครับเวลสามสิบดูซิมีตัวบินหรือเปล่าโอ้โหมีตัวบินด้วยนะฮะผมขอใช้ตัวกันบินแล้วกันทีมที่มีอดูบิสเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีตัวกันบินตัวตัวกันบินเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวบอสผู้กันปีใหม่นะครับผมผมอัปเกรดเต็มหมดเลยนะฮะมาในเกมเล่นเองบอสปีใหม่บอสผู้กันปีใหม่ตัวนี้นะครับผมซึ่งเป็นธีมของประเทศญี่ปุ่นนะฮะมาถือว่าโอเคอยู่ครับผมเล่นได้อยู่ครับเล่นได้อยู่มาโอเคไหวเปล่าไหวเปล่าไหวที่ต้องไหวอยู่แล้วสิวะเออมาจัดไปครับแช่ไปเลยฮะจังหวะนี้จังหวะนี้ผมขอแช่ไปก่อนนะฮะแล้วก็กดมาจังหวะนี้เป็นโลงครับโลงจะสร้างความปั่นป่วนหรือความเปลี่ยนแปลงขนาดไหนไม่รู้ครับแต่บอสผู้กันผมก็เหลาไปหมดเลยครับบนภาคบนภาคอวกาศภาคอากาศครับเรียบร้อยฮะเห็นไหม โอ้โหโลงศพตั้งเยอะนะครับผมก็ถือว่าโลงศพเนี่ยมัน มันตั้งนานขึ้นครับเท่าที่ผมดูอ่ะมันก็ดูเล่นง่ายขึ้นด้วยนี่ขนาดผมกดในคอมนะทุกคนขนาดผมกดในคอมนะซึ่งในคอมผมจะมีปัญหามากเลยในการเล่น พี วี พี นะฮะมันจะทำให้แพ้บ่อยนะฮะนี่ครับผมดูครับการกดในคอมครับโอ้โหผ่านฉลุยเลยท่านผู้ชมโอ้โหสวยงามครับอืมเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยสำหรับเกมเล่นเองนะครับผมใน พี วี พี ลีกตำนานนะครับผมให้ไปลองดูอีกสักหนึ่งเกมนะเจอกับซันเดอร์นะฮะซันเดอร์ผู้พันซันเดอร์หรือเปล่าครับเนี่ยโอเคครับผมไป จัดไปครับเราก็เปลี่ยนเหมือนเดิมนะเอ๊เมื่อกี้เขามีตัวบินหรือเปล่าเราไปดูก่อนนะครับทุกคนเขามีตัวบินหรือเปล่านะไปดูซิมีตัวบินหรือเปล่าไม่มีตัวบินนะฮะแต่ก็ทีมตึงเลยครับทีมตึงจัดเลยทุกคนเดี๋ยวผมใช้เป็น ทีมห้าครับมาดูกันครับผมว่าเราจะชนะในเกมนี้อ้าวคนไม่พอครับมา จัดไปครับทุกคนเออลุยครับลุยกันฮะ ลุยครับ ก็ปล่อยอนุบิสบอลล็อกแล้วก็ปู่ครับอนุบิสบอลล็อกแล้วก็ปู่เสร็จแล้วก็สลับเลยฮะสลับปึ๊บปั๊บชับโชว์แล้วก็มาครับกดกด auto เลยผมเน้น auto แล้วผมก็กดแช่ไปเลยฮะมาโอเคดูดูเกมกันจังหวะนี้ลงศพ ไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาอย่างนั้นแล้วโอ้โหดูอนุบิสครับตั้งตั้งลงศพเสร็จแล้วลงศพมันเดินไวจัดทุกคนเออพอมันไม่ตายแล้วมันเดินไวนะเห็นไหมลงศพมันเดินไวดูดิโอ้โหดูมันสร้างดิสร้างไปข้างหน้าด้วยนะเออกระชอกไปข้างหน้านิดนึงด้วยการสร้างโลงศพของมันดูดิทุกคนโอ้โหอย่างแจ่มโอ้ยผมอย่างชอบโอ้โห combo นี้คือดีจัดเลยอนุบิสเก่งขึ้นเยอะผมบอกเลยอนุบิสเก่งขึ้นเยอะเอาจริงอนุบิสเก่งขึ้นจริงๆครับไม่ได้อวยครับผมไม่ได้อวยจริงๆครับผมโอเคครับผมก็ถือว่าเกียร์ชิ้นนี้ในตอนนี้นะตอนนี้มันเกิดมาเพื่ออนุบิสโดยเฉพาะเลยครับผมทุกคนโอเคครับผมยังไงวันนี้ LUNG YUT ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับช่อง LUNG YUT ด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ